สวัสดีครับพบกับผมทนายรถไถซิ่งครับวันนี้ จะพามาชม L5018 ครับ กับการถมที่ครับ เพื่อกองดินเข้า บ้านทรงโมเดิร์นครับ เกลี่ยดินเข้าข้างในครับ รถละ600พร้อมเกียร์ครับ เสียศักดิ์ครับ L5018 ครับคูโบต้า50แรงม้าครับ รถละ600พร้อมเกียร์ครับ รถรุ่นนี้ใช้ดีครับ จะสั่นนิดนึงนะครับ แรงจัดครับคันนี้ คูโบต้า50แรงม้าครับ เป็นหน้าฝนครับทำงานยากนิดหนึ่งครับ แรงจัดประหลัดบอกครับคันนี้ พื้นที่ครับแคบครับทำงานยากนิดหนึ่งครับข้างในก็เป็นบ้านครับ เลยทำยากครับ ส่งงวดปีละ160,000ครับคันนี้ ทำงานรถรุ่นนี้รายได้ดีครับต่อปี 140,000 150,000สบายครับรายได้ต่อปีรถรุ่นนี้ ชมรถ10 ล้อถมดินกันต่อครับ ลงเลยลงเลย ชมกันต่อครับ ใช้ใบมีดด้านหน้า ลูบกลับครับ อันตรายครับ พื้นที่ครับแคบครับ ทำงานต้องระมัดระวังครับ กับเจ้า L5018 ครับ
เอาเจ้าระดับไหน
ชมกันต่อครับ แรงจัดประหลัดบอกครับ กับเจ้า L5018 ครับคูโบต้า ผมก็ถ่ายคลิปไปด้วยถมดินไปด้วยครับ ถ่ายให้ FC ทุกท่านได้ดูครับทำงานไปด้วยถ่ายคลิปไปด้วยครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ